ปลาช่อนใหญ่นะครับ ยังขึ้นไม่สูงนะครับ จมลงจมลงยิงเลย โอ้ขึ้นไม่สูง จมลงจมลงครับ ถ้าไม่ยิงก็คงจะไม่ได้ยิง ครับสวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็คนชนบทนะครับก็พามาออกหมายยิงปลาเหมือนเดิมครับ ก็หลังจากที่พลาดไปนะครับยิงปลาช่อนตัวแรกก็พลาดไปแล้วครับ ไซโลเลยปลาช่อนตัวนั้น มัน น่าจะเห็นผมครับ ตอนที่ผมขึ้นยางเพราะว่าขึ้นไปนั่ง นั่งอยู่นานแล้วเกือบเกือบจะครึ่งชั่วโมงได้ นั่งสังเกตการอยู่ตรงนั้น กว่าปลาตัวนั้นจะขึ้นมา ผมก็เลยไม่ขึ้นยางไว้แต่พอปลามันขึ้นมาผมก็เลย เอาปืนมาขึ้นยาง แล้วมันสงสัยสงสัยมันจะเห็นผมตอนขึ้นยางครับ มันเลยเริ่มถอยลงถอยลงผมเลยยิงตามหลังไป ก็พลาดไปแล้วครับตัวแรก เดี๋ยวมาตามลุ้นดูตัวใหม่ครับนี่ย้ายที่แล้วนะครับ ย้ายเข้ามาจุดไอ้ที่ผมยิงได้ปลาช่อนกับยิงปลานิลหลุดวันนั้นครับ คลิปก่อน ก็มาตาม ลุ้นตามเชียร์กันดูครับว่าจะหมานไหมวันนี้ ไม่ได้ออกหมายนานครับฝนตก นึกว่าน้ำจะขุ่นครับ แต่พอมาดูแล้วยังไม่ขุ่นครับตรงนี้พอยิงได้ ไปตรง ฟากๆเลยออกไปทางนู้นก็น้ำก็เริ่มใสแล้วครับเมื่อก่อน ทางนู้นครับ เมื่อก่อนนี่ จนขุ่นนะครับ น้ำขุ่น แต่ตอนนี้ใสแล้วครับผมมองไปนี่เห็นใสๆแล้ว ก็ว่าจะดูตรงนี้สักพัก ถ้าตรงนี้ไม่ได้ยิง ผมก็จะพาย้ายไปจุดจุดตรงนั้นครับน้ำที่มันเริ่มใสครับ ผมว่าปลานิลน่าจะลอยแล้วก็ปลานวลจันทร์น่าจะลอยครับ ว่ามันน้ำน้ำมันจะเป็นน้ำใสๆน้ำใสใหม่ครับ น้ำใสใหม่ปลาจะต้องลอยดีแน่ ตามที่คิดนะ แต่ไม่รู้จะแน่แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า ก็ ติดตามลุ้นดูครับ จะได้ยิงสักตัวไหมวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป วันนี้ก็อาจจะใช้เสียงเบาๆหน่อยอาจจะไม่พูดดังเท่าไหร่ โอเคไปติดตามลุ้นดูครับ ลงไปแล้วครับ ปลาช่อนครับช่อนใหญ่ ยังเห็นเป็นเงาเงาอยู่ เงาอยู่ใต้น้ำอยู่ โอ้พอหันมาฝั่งนี้อีกฝั่ง ปลานวลจันทร์ลอยครับ โอ้ ไปไหนแล้ววะ ตัวไม่ใหญ่ครับ น่าจะไม่ถึงโล หรืออาจจะโลนิดๆ ผมมองปลาช่อนอยู่ด้านหลังครับแต่พอหันมาฝั่งนี้ก็ คือปลานวลจันทร์ครับลอยอยู่ตรงนี้เลย พอปืนไปฝั่งโน้นปลานวลจันทร์กับลอยฝั่งนี้ อืม ตัวไม่ใหญ่ครับปลานวลจันทร์ตัวนี้เห็นละเห็นตัวละ ปลาช่อนใหญ่นะครับลอยอยู่ลึกๆนู่นครับ ไม่ยอมขึ้นครับ รอก่อน ใส่เลย ไม่โดนหรอกมั้ง สายทำไมนิ่งๆลอยอยู่ลึกๆไม่ยอมขึ้นสักทีเว้ย ยังลอยปลาช่อนครับ ปลาช่อนตัวเดิมมั้งครับ จะจมหรือเปล่าเนี่ย โดนไหม มันจะโดนนะ แต่สายไม่วิ่งครับ โอ้ ยิงปลาวันนี้ ก็ที่ยิงไม่ค่อยโดนก็อย่าว่าผมเด้อ ปลามันลอยอยู่ลึกครับ ที่ไม่ยิงที่ที่ต้องตัดสินใจยิงก็มันคือมันไม่ลอยมันไม่จีบครับ มันลอยวนไปวนมา ไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นมาจีบให้ให้สักทีนะครับ ตอนตัดกล้องไปก็สังเกตดูอยู่ แต่ไม่ยอมจีบครับไม่รู้ไปจีบอยู่ตรงไหน เพราะว่าแดดก็ไม่มีแล้ว แดดก็ มันน่าโมโหให้แดดจริงๆ ปลาช่อนตัวเบลเลอร์ ยิงสองทีอะตัวเดียว ไม่ใช่ปลาเลี้ยงลูกนะครับอ้วนเลยอย่างอ้วนเลยอะ ไม่รู้มันจะห้าวน้ำหรือมันจะ ตื่นน้ำใหม่หรืออะไรประมาณนี้หรือเปล่าเพราะฝนตก ไม่ใช่ปลาเลี้ยงลูกแน่นอนครับอ้วนเลย อาจจะเป็นคู่ของตัวที่ผมยิงได้วันนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาตามหาคู่มันหรือเปล่า <laughs> แล้วพลาดแล้วก็คือพลาดเลย ว่า มันลอยลึกถ้าไม่ยิงก็คงจะไม่ได้ยิงมันนะ นะครับมาอีกแล้วครับ มาอยู่ตรงปลายพุ่มนี้แล้ว ปลาช่อนตัวเดียว ปลาช่อนตัวเดิมนะครับตัวใหญ่ เอ๊ะ ปลาช่อนตัวนี้ไม่เข็ดแฮะ เห็นหางเลยเมื่อกี้ ยังลอยอยู่ครับยังมาลอยอยู่ตรงที่จุดที่ยิงไม่โดนครั้งแรกอยู่ ครั้งแรกยิงตรงนี้ครั้งที่สองยิงตรงนี้ แต่คราวนี้มันลอยอยู่ตรงนี้ครับจุดเดิมที่ผมยิงไม่โดน จุดแรกครับ มันท้าทายยังไง ยิงไปสองทีแล้ว ยังเห็นมาลอยอีกอยู่ ตัวอย่างใหญ่อย่างอ้วนเลย ไม่ต่ำกว่าโลแน่นอนครับ ปลาตัวนี้หนึ่งกิโลขึ้นไปแน่นอน ปลาช่อน โอเคตามมันดูครับ ลงไปแล้วปลานวลจันทร์ โอ้ย ไม่รู้จะเห็นผมหรือเปล่านะครับ ตอนเขาหมุนตัวลงเมื่อกี้ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับประมาณโลกว่าๆ แต่แสงมันสะท้อนครับมันมองไม่ค่อยเห็น นะครับลึกๆนะครับ เราอย่าลึกๆนะ โดนไหม อู้ไม่โดน อะไรวะ โอ้ นานๆทีจะเจอนวลจันทร์ นวลจันทร์ก็ไม่โดนปลาช่อนก็ไม่โดน เอาลงไปเอาเข้าไปเอาเข้าไป เซ็งเลย ยิงปลา